สวัสดีครับนี่เกม Minecraft กับ Add-on Farm Life มาครับเหมือนเขาจะให้อาหารเรามาเต็มเลยเป็นบราวนี่นะแล้วก็ บาริโต้ครับช็อกโกแลตบาร์ มันนี่โอ้โหนี่เป็นการเล่นครั้งแรกผมไม่มีการลองเล่นมาก่อนครับโอ้โหฟาร์มดีกว่าผมว่า เอ้ยมีคุณลุงนะครับว่าคุยคุณลุงก่อนดีกว่า คุณลุงนอนอยู่โอเค เขายังไม่ตื่นครับ อันนี้เหมือนจะเป็น เซบาสเตียนนะมันเหมือนแบบ พ่อบ้านหรือเปล่าครับ
เดินไปดิ
มันจะเป็นเซบาสเตียนนะเหมือนเขาจะพูดว่าใจเย็นลงก่อนแล้วเล่นบานโจ แล้วก็รถคันนี้เป็นปืนใหญ่มุกเดิมอันนี้มุกเดิม เดิมอะไรผมเลยครั้งแรก เราก็ได้นี้มาครับ ยังไงครับเนี่ย เริ่มทำฟาร์มกันดีกว่า ทำตรงไหนดีครับอันนี้ฟาร์มเราป่ะครับ ยังไงวะ อุ้ย ของจริง โอเค ผมเล่นไปละ ทำไมตัวผมดีดอกอะ ไม่ได้กดอะไรเลยเอา ปลูกไว้แค่นี้ก็ได้เหมือนไม่อยากให้ผมปลูกอะ แล้วเราก็ไปเอาซีดครับ มันจะมีซีดเป็น อะไรสักอย่างครับแล้วก็อะไรสักอย่างครับแล้วก็อะไรสักอย่างครับปลูกบรอกโคลีก่อน รู้สึกผมอยากปลูกบรอกโคลีก็สตรอเบอรี่ครับสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ ปึ๊บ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 โอเคมาครับข้าวโอ๊ตครับโอ๊ตข้าวโอ๊ต มันน่าจะเป็นข้าวโอ๊ตเนี่ย แล้วเราก็ปลูกไปอะฮะ มาเชื่อมอะไรวะเนี่ย มาเชื่อมแบบข้าวผม น้องหมาอีกแล้วเอ้ยไม่ใช่อีกแล้วครั้งแรกน้องหมา เราจะได้ซีสมาจำนวนมากครับ แต่ผมใช้เครื่องนี้ไปแล้วนะผมไปศึกษามาแล้ว ดูทุกคนดู นี่มันขุด เป็นไงล่ะขุดซะหมด ได้หมดครับได้หมดครับเฮ้ย ผมขับอยู่บน ข้าวโพด อะไรวะเนี่ย เมื่อเราขุดเสร็จแล้วเราก็ต้องปลูก โอเค corn seed เป็นเมล็ด ข้าวโพดนะฮะ ทำป๊อปคอร์นกิน แล้วก็จะเปิดธุรกิจโรงหนังต่อครับ เหมือนเราจะได้มาเยอะครับ แล้วก็ปลูก ปุ๊บปั๊บรับโชค โอเค เป็นสตรอเบอรี่อีกแล้ว สตรอเบอรี่ สำเนียงติด อยู่ดีสำเนียงก็ติดเหมือนแบบเป็นเจ้าของภาษา
เหมือนเมื่อกี้เลย
<laughs> โอเค เราจะไปปลูกตรงนั้นทำไมวะ เออ ผมก็ปลูกตรงนี้ดิ ปลูกสตรอเบอรี่ตรงนี้แล้วกัน ผมขี้เกียจเดินไปเดินมา ไอ้พวกนี้มันจะเป็นภัยต่อไอ้นี่เราปะครับ เป็นภัยต่อผลผลิตแล้วมั้ยเนี่ย เฮ้ย สิ่งนี้ไม่ทำอะไรอ่ะ ว่าเราต้องขับสำรวจแมปนิดนึงครับ เพื่อความเจริญรุ่งเรืองครับของหมู่บ้านเรา ลองออกไปข้างนอกดูครับ ผมไม่รู้เลยนะมันจะมีอะไรหรือเปล่า ผมไม่รู้เลย <laughs> มันก็ไม่มีอะไรนี่หว่า ครับ ต่อไปเรื่อยๆ มันมีลาวานะ ไม่รู้ทำอะไรได้ รถมันสั่นมากเลยนะครับ โห เริ่มดึกแล้วครับ ระวังซอมบี้ไม่น่ามี ไม่มีเพราะผมเปิดเพจฟูล อะไรเนี่ยผมขับมาไหนวะเนี่ย ดูป้ายครับ นี่คือฟาร์มเรานะครับ นี่คือฟาร์มเราครับ ส่วนนี้คือ เฮ้ย ฟาร์มใครอะ แล้วทางนี้คือ โอเค ว่าเราต้องไปฝั่งนี้ก่อน อีกฝั่งหนึ่งไปฟาร์มใครไม่รู้ครับ อย่าไปสนเท่าไหร่ เอาว่า นี่มันตลาด หรือเปล่า โอ๊ย มันฉกปะเนี่ย What the heck งูตอดขา เดินไปเรื่อยๆครับ จนกว่าเราจะเจอ สิ่งที่เราต้องการนะ อะไรวะเนี่ย มันใหญ่จังอะ เฮ้ย รถใครอะ ขอเลยแล้วกัน โอ้นี่คือเราสามารถขโมยรถคนอื่นได้เลยนะครับ หรือว่านี่มันเป็น โจร simulator สวัสดีครับคุณลุง ลุงเขี่ยอะไรเนี่ย ขอโทษครับ อ๋อนี่คือซื้อของครับ เป็นข้าว เหมือนเขาจะเป็นเชฟ มือโปร แล้วผมอยากแลกของเป็นเงินเหรอครับ พวกคุณ ไปหาเองดิเหี้ย ขอโทษครับ
เกียน
สวัสดีครับ ใครเนี่ย Oh, welcome to Fruit Orchard. I need to <laughs> เหมือนมึงจะแปลแต่มึงก็ไม่แปลโอ้ยินดีต้อนรับสู่ fruit orchard แปลว่าอะไรไม่รู้ ฉันต้องการให้นายช่วยบางอย่าง อะไรว่าแปลถูกนะ อ๋อไม่มันบอกว่า มันจะไปทำงานอะไรไม่ต้องการให้กูช่วยอะไรหรอกใหม่เปิดเด็กต้าใหม่ครับเฮ้ยเด็กเตอร์เด็กต้าอะไรเนี่ย ไม่มีเวลาให้พักผ่อนหรอกนะ ต้องไปทำงานโอเคโอเค โอ้นี่อะไรครับเนี่ย เขาจะบ่มไวน์ไว้หรอครับต้องใช้เท้าบ่มนะ สวัสดีครับ สวัสดีซูซาน ฉันรักพืชผักของฉันมากเลยไม่ได้ถามไม่ใช่เอาเสียเวลากับการมาสำรวจฟาร์มคนอื่นจนลืมที่จะทำฟาร์มตัวเอง มาที่ฟาร์มอีกคนนึงครับ สวัสดีครับลิลลี่ นายรู้ไหมที่ฉันปลูกนะมันคือ องุ่นและอะไรวะผมลืม ผมกดออกมาก่อนไม่ แล้วก็เบอร์รี่โอเค นะครับรู้ครับผมเป็น farmer เหมือนกันโห อันนี้อะไรอ่ะ เราสำรวจที่อื่นมาเยอะแล้วครับเพราะเรากลับไปที่ฟาร์มอีกฝั่งหนึ่งดีกว่าอุ้ย งูมันยังไม่ไปเลย เฮ้ยงูเขาเข้ารถปะเนี่ย ชิบหายแล้วไปดีกว่า เออชนชนเออชนกระเด็นไปให้หมด เราไปที่ฟาร์มของ อะไรสักอย่างครับไม่แน่ใจ อะไรวะเนี่ย โอ้โห ผมว่าวันนี้ก็สำรวจไม่หมดถ้ามันจะเยอะขนาดนั้น ไปฝั่งนั้นก่อนดีกว่าครับ ดึกดึกเดินเดินทางเปลี่ยวมากครับ อุ้ยอะไรอ่ะ ผมว่าเนี่ยทางลับ วันนี้ทางลับ เฮ้ยน่ากลัวจังวะ อ๋อเป็นทางลัดใช่ครับก็เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มของใครเนี่ย ทางลัดมันทำผมหลงนะเนี่ยสวัสดีครับ ผมมาเยี่ยมเยือนฟาร์มคุณครับ ผึ้งหลุดผึ้งหลุด หลุดนานยัง ผึ้งหลุด สรุปผึ้งหลุดหรือผึ้งหลุด อะไรวะเนี่ย ถ้าคุณเคารพผึ้งผึ้งก็จะเคารพคุณ กันหน้าครับโหเขาก็นอนเหมือนคุณปู่ของเราเลยครับคนนี้ สวัสดีน้องหมา อันนี้เป็นบ้านเขาป่ะเนี่ย เป็นบ้านเขาเราอย่าไปยุ่งเดี๋ยวครับอุ้ยดูเขามองเราดิขอโทษครับ เดี๋ยว โอ้โหฟาร์มเขาดูเจริญรุ่งเรืองอย่างวะเนี่ย ตัดภาพไปที่ฟาร์มเราครับเจริญกว่า ถ้าเรามายุ่งอะไรกับฟาร์มเขาอะ เขาไม่ได้ให้ของเราซะหน่อยไปละ บ้านดีกว่า ต้องพัฒนาฟาร์มของเราให้ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าฟาร์มของเขาอย่าลืมกดติดตามน้อนปุนด้วยนะครับทุกคนละ ทุกคนกดติดตามผมน่าจะได้เพิ่มอีกสัก40 sub นะ คนที่นี่เนี่ย คนตัวเหลี่ยม ฝั่งนั้นอะไรอะครับ มันจะเป็นฟาร์มของเขาละช่างมันครับ ลัดทางไปเลยโอ้ขับรถอย่างเซียน เอ้ยเอาโอ้โหชนชนเอาชนหมดเอา อยากกลับฟาร์มตัวเองแล้ว อะไรวะเนี่ยหมูฟาร์มอะไรเนี่ย วันอะซันชายทาวเฮ้ย ไม่เคยไปครับที่นี่ มันไม่ใช่หวะเหมือนแบบเฮ้ย ดิเทศกาลอะไรหรือเปล่าครับ ขับเข้ามาครับเราก็จะพบกับประชากรนั้นมากมายทำให้ผมแหลกได้ครับ สวัสดีครับ รับซื้อของหรือเปล่าครับ ฉันรับ ขายของอย่างเดียวขายของฉันไม่รับซื้อละโอ้ขอโทษครับ รับซื้อของไหมครับ ฉันรับใครครับ ฉันน่ะฉันใครอะ ฉันเนี่ย คุณหรือเปล่าครับ ฉันเอง ไหนครับไหนบอกรับซื้อผมต้องการคนรับซื้อไม่ได้คนขาย ฉันฟังผิด แล้วคุณเหรอครับเนี่ย เฮ้ยคนนี้รับว่ะ เราเขากลับบ้านได้ไหมเนี่ย เฮ้ยรับซื้อขี้ด้วยอ่ะดิ แต่ต้องใช้ตั้ง19อันเพื่อแลกกับเงินเท่าไหร่วะ เป็น1 บาทครับ ผมขายขี้ถูกขนาดนี้เอาขี้ผมไป <laughs> โคตรทุเรศอะ ได้เวลาครับกลับบ้านแล้วนะ หายละบ้านกลับทางไหนวะเนี่ย งูครับงูอุ้ยระวังครับ อย่าไปเหยียบมันครับมันไล่ฉกถึงบ้าน จะแย่เอาบ้านกูอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยตัวอะไรกัดกันนะ ตัวอะไรกัดกันครับ เก็บของไปเก็บของ ลาแกะกัดกันเหรอ ไปละ เอ้ยระวังหน่อย เอ้ยจะชนอยู่แล้วเฮ้ย จะทำอะไร งูมันจะกัดหมา โอ้ ผมช่วยหมาทัน เฮ้ยรีบกลับบ้านไปน้องหมาเดี๋ยวโดนงูกัดหรอก แหม เฮ้ย ใครมาเลี้ยงไก่ตรงนี้ครับเนี่ย อุ้ย ครับ อะไรอะ อะไรครับนั่น ห่านข้างเหรอ แต่วันนี้ครับเราต้องจบคลิปไปเพียงเท่านี้โอ้โหน่าเสียดายมากฮะที่คลิปเราแม่งโคตรมันนะแต่ต้องจบไปเพียงเท่านี้โอ้โห โอ้โห